สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 안 녕하 세 요 한 재입 니다
안 녕하 세요 한 재 입 니다 โอเคค่ะ มา react ค่ะสั้นๆ
เรา
ง่ายๆ ได้ใจความนะคะ
ทีม BLACKPINK Ice Cream นั่นเองใช่
ว่าเรายังไม่ได้ดูรายการเต็มนะ เรามาดู stage ก่อน
ใช่แล้ว โอเค เริ่ม
문자 뽕뽕.
ตื่นเต้น เออ สดใสเวอร์
มีมายาของเราอยู่ในทีมนี้นี่นะ โอ้โหมายา
โอ้โอ้เอาสิ เอาสิ มีลิลิกาด้วยนี่ อ๋อ
อุ้ยสุดอ่ะอุ้ยขนลุก
เฮ้ย นี่ลิลิกานี่ น้องก็เซ็กซี่ได้อยู่นะ
ไม่แบบ มันมีความ
คนเมื่อกี้คือใครอ่ะ
เซ็กซี่ที่น่ารักอ่ะ
อ๋อ น้องน่ารักจัง
โอ้
อ๋อ อืม
โอ้โห
ฮะ เฮ้ยได้
เออโอ้ยโอ้ย
น้องเริ่มชาย อ๋อโห
โอ้สุดสุดโอ้ยขนลุกขนลุก เป็น stage ที่ทำให้ขนลุก อ้ายคิมดายอนแบบ
มันคือ Killing Part ถูกไหมอันเนี้ย
โอ้
น้องได้ Killing Part ถูกไหม
น่าจะใช่นะโอ้โหขนาดนี้
โอ้ โอ้
คือเป็นแบบ สดใสมากสดใสมากเพื่อ โอ้โหสุดปัง ชอบชอบชอบ โอ้
อ๋อ
stage นี้โอ้
ลิลิกะน่ารัก
stage นี้คือให้แบบ mini heart อะ
คนคนที่นอนคนที่นอนแล้วทำอันเนี้ยคือใครอ่ะตอนแรกตอนเริ่มแรกๆเลยอ่ะคือใครอ่ะ
คิมดายอนไง
เอาคนนั้นคือดายอนเหรอ
ใช่ นี่ไงคิมดายอน Killing Part
โอ้ว่าใช่ น้องเริ่มชายแล้วเว้ยจริงๆเอาจริงๆนะเอาจากใจเลยนะคือว่าเราเมนมายาเหมือนกันนะน้องสดใสจริงแต่ว่า
อืม อืม
stage เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นมันอาจจะด้วยเพลงด้วยอะไรที่แบบเป็นจริตแบบโตนิดนึงอะ
แล้วก็คนที่แบบชายมากกว่าในเพลงเนี้ยเขาก็เด่นแบบขึ้นมาแบบหืมคือแบบถูกจริตนี่มากอ่ะ
ใช่ ใช่ อืมอืมอืม ชอบ part ลิลิกะมากชอบลิลิกะ
เออเออ
<laughs> ชอบชอบมากชอบอะไรแบบนี้มากแล้วเราก็ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดอะไรใดๆนะอาจจะต้องดูในรายการเต็มแต่ชอบชอบดายอนท่อนเนี่ยไอท่อนที่นอนชอบชอบมากทำไมนะมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ย
ใช่ อืม
แต่ทำไมนะ
ปกติลุคน้องจะไม่ได้แบบว่ามีความแบบอะอะแบบนี้อ่ะเออตั้งแต่ที่แรกที่เห็นมาอ่ะ
อืมอืมอืม มองเห็นดายอนมากขึ้น
ใช่ใช่
อืม
ดู
ใช่
ดายอนดูว้าวใน stage นี้
อืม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 ถูกต้องนะคะ
อืม อืม
โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แค่นี้แหละ เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะพูดมาก เพราะเรายังไม่ได้ดูรายการเต็มไง ไม่รู้ว่ามันแบบเป็นมาอะไรยังไง
ใช่
เราแค่
ใช่
พูดในแง่ที่แบบเราเห็นครั้งแรก
อืม
โดยที่ไม่รู้อะไรมาเลย
ไปว่าไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใน stage ต่อไปอีกเช่นกัน
บ๊ายบายค่ะเจอกัน stage หน้าค่ะ บ๊ายบาย